สวัสดีครับผมศาสนาจารย์อภิชาติ พูลศักดิ์วรสาร ศิษยาภิบาลที่ปรึกษาของคริสตจักรไมตรีจิตนะครับขอต้อนรับทุกท่านที่เข้าสู่การเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์ Feed เพื่อจะให้เราทุกคนนั้น เติบโตแล้วก็เข้มแข็งในพระเจ้านะครับ ในการเรียนพระคัมภีร์ครั้งนี้เราจะใช้หัวข้อหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมาเราดูจากตัวอย่างของชีวิตเนหะมีย์มีทั้งหมด4ตอนด้วยกันครับ ผมชอบ เพลงก้าวต่อไปวลีแรกเลยก็คือคำว่าหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมา ก็เป็นวลีที่เป็นความจริงแล้วก็ชอบมาตลอดก็คือหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมานั้นต้องอยู่อย่างมีคุณค่าแล้วก็อยู่ตามเวลาและตามพระทัยของพระเจ้าและผมคิดว่าบทนี้ข้อความนี้น่าจะเป็นจริงสำหรับทุกๆคนเรามีหนึ่งชีวิตเท่านั้นเองในโลกนี้มันต้องอยู่อย่างมีคุณค่าและคืออะไรนะก็ใน EP นี้ก็จะเรียนมาจาก ชีวิตของเนหะมีย์นะครับในตอนที่หนึ่งเราใช้คำว่าชีวิตที่พระเจ้าสร้างมานั้นเป็นชีวิตต้องรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับนี่คือคำว่าจิตวิญญาณที่ดีจิตวิญญาณที่ดีคืออะไรจิตวิญญาณที่ดีก็คือรักพระเจ้ารักตัวเองและรักคนอื่นนะครับ ถ้าเราดูในเนหะมีย์บทที่1ข้อ1ถึงข้อ3เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่าเนหะมีย์เนี่ยเป็นใครแล้วก็เกิดอะไรขึ้นเขามีจิตวิญญาณที่ดีอย่างไรบ้างนะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับก็ ตรงนี้ก็คือมีพี่น้องคนหนึ่งเนี่ยมาจากฮานานี ชื่อฮานานีเนี่ยมาจากยูดาห์เนหะมีย์ก็เลยถามเขาว่า คนที่รอดตายเนี่ยที่ตกเป็นเชลยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างที่เยรูซาเล็ม แสดงเขาเนหะมีย์มีจิตวิญญาณที่ดีคือรักคนอื่นไง แล้วเขาก็ตอบว่าโอ้โหที่นั่นลำบากมากเลยอับอายนะกำแพงเมืองก็ถูกทำลายนะแล้วก็เสียชื่อมากเลยนะเสียชื่อพระเจ้าด้วยจริงๆเลยนะเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณที่ดีของเนหะมีย์คืออะไรครับจิตวิญญาณที่เนหะมีย์ดีก็คือเขารักพระเจ้า และรักคนอื่นรู้สึกว่าโอ้เพื่อนบ้านประชากรของเขาเนี่ยนะที่อยู่ยูดาห์เนี่ยลำบากเพราะว่ากำแพงเนี่ยถูกทำลาย จิตวิญญาณที่ดีก็คืออะไรครับข้างในเนี่ยเมื่อได้ยินข่าวนี้แล้วเนี่ยเขาก็ ตอบสนองอย่างไรบ้างให้เรามาดูในข้อที่4ในนี้เขียนชัดเจนว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ข้าพเจ้าก็นั่งลงร้องไห้โศกเศร้าอยู่หลายวันและได้อดอาหารอธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ฉะนั้นเนหะมีย์ตอบสนองจิตใจของเขาอะ รักพระเจ้าและรักคนอื่นเขาก็เลยมาอธิษฐานว่าแล้วพระเจ้าจะทำอย่างไรดีล่ะกำแพงเมืองก็ลำบาก ประชาชนก็ลำบากเนาะเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรดีเขาคงอธิษฐาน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  เรามาดูต่อไปนะครับว่าเมื่อเขาอธิษฐานอธิษฐานอะไรบ้างในสาระที่เขาอธิษฐานในข้อที่5เขามองข้างบนเลยเขาอธิษฐานว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่น่ายำเกรงผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงของ ต่อผู้ที่รักพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์เขาอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าเลยและถามพระเจ้าว่าพระเจ้าจะให้เขาทำอย่างไรในข้อที่5หลังจากนั้นเขามองเข้าไปข้างในข้อ6ข้อ7เขาบอกว่าขอเงี่ยหูฟังนะขอพระเจ้าทรงเมตตาต่อความผิดบาปของประชากรของพระเจ้าที่ได้ทำต่อพระองค์ข้อนี้บอกว่าประชาชนอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์เนี่ยนะต้องสารภาพบาปต่อ พระเจ้าเพราะได้ทำบาปต่อพระองค์เขาเสียใจมากที่พวกเขาเนี่ยเลวทรามต่อพระองค์ไม่ได้รักษาบัญญัติกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเขาไม่เพียงมองข้างบนว่าสรรเสริญพระเจ้าเขามองข้างในว่าพวกเราผิดนะบรรพบุรุษของเราผิดนะจึงทำให้กำแพงเมืองเนี่ยล่มจมประมาณอย่างนี้เขาไม่เพียงแต่มองข้างบนเขาไม่มองข้างในเฉยๆเขามองข้างหลังคือพระสัญญาของพระเจ้าในข้อที่8ถึงข้อที่10เขาบอกขอพระองค์ทรงระลึกถึงพระวจนะของพระเจ้าที่ได้ตรัสกับโมเสสนะฮะจริงๆแล้วก็คือในเฉลยธรรมบัญญัติบอกว่าถ้าพวกเจ้าเนี่ยไม่ซื่อตรงต่อเราเราจะกระจัดกระจายพวกเจ้า ให้ไปอยู่ในหมู่ชนชาติทั้งหลายซึ่งก็เป็นจริงก็เป็นเฉลยที่บาบิโลน แต่ข้อ9บอกว่าถ้าพวกเจ้านะกลับมาหาเรารักษาบัญญัติของเราถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะกระจัดกระจายไปสุดปลายฟ้าเราจะรวบรวมเจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นจริงก็คือพระเจ้าก็ให้พวกเขาเนี่ยได้กลับจากการเป็นเฉลยที่บาบิโลนมาอยู่ที่เยรูซาเล็มแต่ว่ากำแพงเมืองร่มทำอย่างไรดี แสดงว่าเนหะมีย์เนี่ยอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้ามองข้างบนมองข้างในสารภาพบาปมองข้างหลังคืออ้างพระสัญญาของพระเจ้า เขาก็มองต่อไปว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยข้างหน้าจะต้องเป็นอย่างไรเนี่ยในข้อที่11นะฮะถ้าเราดูพระคัมภีร์เนหะมีย์บทที่1ข้อที่11บอกว่า ข้าแต่องค์เจ้านายโปรดเงี่ยพระกรรณฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์และคำอธิษฐานของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ก็ว่าบรรดาผู้รับใช้แสดงว่าเนหะมีย์เนี่ยคงจะมีกลุ่มเซลล์นะมีกลุ่มย่อยพอได้ยินฮานานีพูดแล้วเนี่ยก็ไป พูดกับเพื่อนในกลุ่มเซลล์ว่าเนี่ยจะทำอย่างไรดีและใครจะไปช่วยเขาล่ะคุยไปคุยมาคุยไปคุยมา เธอไปเธอไปเธอไปชี้ไปชี้มาอธิษฐานเสร็จคงจะเป็นว่าอธิษฐานแล้ว เนหะมีย์ก็มั่นใจว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเรียกเขาเนี่ยไปสร้างกำแพงเมืองไปซ่อมสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็มเขาก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างนี้บอกว่าขอประทานความสำเร็จกับผู้รับใช้ของพระองค์ในวันนี้ขอให้ได้รับความกรุณาจากพระราชาก็หมายความว่าเมื่ออธิษฐานแล้วในกลุ่มย่อยแล้วเขาก็คิดว่า เขาจะไปล่ะ เขาจะไปขอเจ้านายเขาตอนนั้นเนี่ยเนหะมีย์รับใช้อยู่ที่ สุสาเมืองป้อมนะฮะรับราชการอยู่ ก็ต้องไปลางานไง <laughs> ต้องไปลางานก็ไปลางานว่าเขาอยากจะกลับไปที่ ซ่อมสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็มได้หรือเปล่า นะฮะ และนี่คือคำอธิษฐานของเขา ตอนนั้นในพระคัมภีร์เขียนบอกว่าขณะนั้นข้าพเจ้าเป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวยของพระราชา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีโอกาสมองในลักษณะนี้ก็จะเห็นว่า เนหะมีย์เนี่ยเป็นคนที่มองออกไปข้างนอกถามฮานานีพอมองออกไปข้างนอกแล้วมีปัญหาเขาก็ไปหาพระเจ้าพระเจ้าทำอย่างไรดีเขามองข้างในของเขาเองว่า มีบาปของพวกเราอย่างไรเขามองข้างหลังว่าพระเจ้าสัญญาอย่างไรแล้วก็มองไปข้างหน้าเลยว่าจะต้องทำอย่างไรเขาเลยเชื่อว่าเขาเองถูกดลใจให้ลาราชการเนี่ยไปซ่อมสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็ม พี่น้องครับนี่คือหนึ่งชีวิตที่เนหะมีย์ ได้ค้นพบว่าช่วงหนึ่งของชีวิตของเขานั้นจะต้องรับภาระในการซ่อมสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็มนั่นเอง นะครับ เขาไม่เสียดาย เวลาที่ต้องรับราชการสบายจะตายเนาะต้องไปเป็นวิศวกรหรือไปเป็นก่อสร้างนะฮะไปเยรูซาเล็มก็ไม่ใช่งานที่ง่ายนะต้องอาบแดดเนาะต้องเหนื่อยนะแต่ เนหะมีย์ก็ยอมนะครับ เรามาดูบทที่2ฮะดูบทที่2ข้อที่1จะเขียนว่าต่อ มาในเดือนนิสานนิสานคือเดือน1ของปฏิทินยิวแต่ถ้าเรามาดูบทที่1ข้อที่1ในนั้นจะเขียนว่าเดือนคิสเลฟคิสเลฟคือเดือน9ของปฏิทินยิวแสดงว่ามีเวลาห่างกันเนี่ยประมาณ4เดือน4เดือนเนี่ย เนหะมีย์ทำอะไร ทำไมเขาไม่ไปขอกษัตริย์เลยว่าเขาจะไปเลยผมคิดว่าเนหะมีย์เป็นคนที่ฉลาดรู้จักวางแผน เขาคงวางแผนว่า แล้วจะไปขอกษัตริย์เมื่อไหร่ดีนะ แล้วขอแล้วเนี่ยกษัตริย์จะให้ไปไหมเนี่ย เขาคงคิดคิดคิด เนหะมีย์เป็นนักวางแผนคือ planning แต่เนหะมีย์ก็เป็นนักอธิษฐานคือ praying pray and plan ต้องไปด้วยกัน บางคน plan เก่งแต่ไม่ pray บางคน pray เก่งแต่ไม่ plan แต่เนหะมีย์เป็นคนที่ plan และ pray คือวางแผนและอธิษฐานคงอธิษฐานว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะใช้เวลาเมื่อไหร่ดีเขาอธิษฐานเสร็จเนี่ยคงเข้าใจว่า เดือนนิสานเป็นเดือน ก็ปีใหม่ไงปีใหม่ก็เป็น น่าสนใจนะกษัตริย์คงจะยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นโอกาสที่ดีที่เนหะมีย์เนี่ยจะทูลเรื่องนี้กับกษัตริย์ละเพราะฉะนั้นเราดูมาบทที่2ข้อที่1นะครับเขาเขียนว่าต่อมาในเดือนนิสานนะในปีที่20แห่งราชการกษัตริย์อาร์ทาเซอร์ซิสเมื่อเหล้าองุ่นอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าก็หยิบเหล้าองุ่นถวายพระราชา สังเกตนะครับแต่ก่อนนี้ข้าพเจ้าไม่เคยโศกเศร้าแสดงว่าทำงานแบบนี้โศกเศร้าไม่ได้หรอกถ้าเราเป็นดาราตลกเนี่ยจะไปร้องไห้ไม่ได้เราตลกเราก็ต้องตลกข้างในเศร้ายังไงข้างหน้าก็ต้องตลกหัวเราะ ข้างในไม่เศร้าเพราะฉะนั้นรับราชการแบบนี้ก็คงทำหน้าโศกเศร้าไม่ได้ใช่ไหมครับแต่วันนี้ พระราชาเอ่ยปากเลยข้อ2พระราชาตรัสกับข้าพเจ้าว่าทำไมจะหน้าของเจ้าเศร้าโศกเจ้าก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ใช่หรือนี่คงไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเศร้าใจโอ้โห แสดงว่าเนหะมีย์ตั้งใจแสดงความเศร้าออกมาข้างในอะเศร้าอยู่แล้วแต่ไม่กล้าแสดงออกหรอกโดยทั่วๆไปแต่วันนี้เดือนนิสานเป็นวันดีเป็นเดือนดีเนหะมีย์ฉลาดที่จะคิดว่า ฉันต้องแสดงความเศร้าออกมาให้ชัดเจนเพื่อกษัตริย์จะสังเกตได้แล้วก็เป็นจริงกษัตริย์ก็สังเกตว่าเฮ้ยเนหะมีย์หน้าเธอเศร้าว่ะแต่เขาก็กลัวนะในนี้เขียนบอกว่าข้าพเจ้าก็กลัวยิ่งนักข้าพเจ้าก็ทูลพระราชาว่าโอ้โหขอพระราชาทรงเจริญยิ่งยืนนานนะทำไมหน้าของข้าพระองค์จะไม่โศกเศร้าล่ะในเมื่อเมืองอันเป็นสถานที่ฝังศพของบรรพบุรุษของข้าพระองค์เนี่ยร้างเปล่าอยู่เขาไม่ได้พูดถึงกำแพงนะเขาพูดถึงเมืองนั้นเนี่ยโอ้ร้างเปล่านะบรรดาประตูเมืองเนี่ยก็ถูกไฟทำลายเสียแล้วพระราชาก็บอกว่าโอ้โหเราจะต้องการอะไรล่ะ ก็วันปีใหม่เนี่ยโอ้โหกษัตริย์คงจะใจดีเนาะเดือนนิสาน เนหะมีย์วางแผนและพระเจ้าคงดลใจด้วยเนาะ ข้าพเจ้าจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ประโยคนี้เป็นประโยคที่ดีมากนะครับเราเห็นว่าเนหะมีย์เนี่ยอธิษฐานขณะทำงานตลอดเวลา Pray and plan เป็นสิ่งคู่กันขณะที่เขาคุยกับ กษัตริย์อยู่เนี่ยในใจเขาอธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้าขอให้ตอบได้ถูกต้องนะ Pray and plan ข้าพเจ้าจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และเสร็จแล้วข้อ5บทที่2ข้อ5ข้าพเจ้าก็ทูลพระราชาว่าถ้าพระราชาพอพระทัยนะและถ้าผู้รับใช้ของพระองค์เป็นที่พอพระทัยฝ่าพระบาทนะขอส่งให้ส่งเลยให้ส่ง ข้าพระบาทไปยังยูดาห์ไปยังเมืองอันที่ ฝังศพของบรรพบุรุษของข้าพระบาทจะได้สร้างขึ้นใหม่ นี่ก็กล้าเลยนะก็ ขอตรงๆเลยนะแต่ไม่ได้บอกไปสร้างกำแพงเมืองนะบอกว่าไปบูรณะขึ้นมาใหม่ข้อ6พระราชาก็ตรัส กับข้าพเจ้าว่า เจ้าจะไปนานเท่าใด เมื่อไหร่เจ้าจะกลับมาล่ะ จึงจะเป็นที่พอพระทัย ของพระราชาที่จะให้ข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าก็ กำหนดเวลาทูลพระองค์ทรงทราบพี่น้องครับ ตรงนี้เนี่ยนะ เราจะเห็นชัดเจนว่าบทสนทนาของเนหะมีย์กับกษัตริย์เนี่ยนะ สะท้อนถึงความคิดและความรู้สึกของเนหะมีย์ว่าเขาเป็นคนที่วางแผน และคนเป็นที่พึ่งพระเจ้าเขาวางแผนเขาถึงได้บอกว่าขอ เขาก็กำหนดเวลาให้กับพระราชาเลยในข้อ 6 และข้าพเจ้าก็กำหนดเวลาทูลพระองค์ทรงทราบแสดงว่าใน4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเนหะมีย์เป็นคนที่คิดนี่คือหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมาให้กับเนหะมีย์เป็นคนที่เก่งวางแผนเก่งแต่เป็นคนพึ่งพระเจ้าและรู้ว่าควรจะทำอะไรบ้างเขาเป็นคนที่ฉลาดต่อไปในข้อ 7 เห็นชัดเจนว่าอย่างไรครับและข้าพเจ้าก็ทูลพระราชาว่าถ้าพระราชาพอพระทัยขอโปรดให้มีพระราชสารให้ข้าพระบาทเนี่ย นำไปถึงบรรดาผู้ว่าราชการเมืองให้ผ่านเมืองได้นะก็แสดงเขาฉลาดที่จะวางแผนขอนู่นขอนี่เสร็จเลยในที่สุดข้อที่ 10เนี่ยเขียนชัดเจนบอกว่าพระราชาประทานให้ตามที่ข้าพเจ้าทูลขอเพราะพระหัตถ์อันทรงพระคุณของพระเจ้าของพระเจ้าข้าพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้า ประโยคนี้เป็นประโยคที่น่าแตะใจมากเลยว่า ในข้อที่8นะผมขออ่านครั้งหนึ่งนะฮะพระราชาประทานให้ตามที่ข้าพเจ้าทูลขอแสดงว่าเนหะมีย์คิดบางแผนตั้งแต่4เดือนแล้วว่าจะพูดอะไรจะทูลอะไร และพระราชาประทานให้ตามที่ข้าพเจ้าทูลขอ เพราะอะไรล่ะ ในนี้พูดชัดเจน ข้อที่8ตอนท้ายนะฮะ บอกว่าเพราะพระหัตถ์อันทรงพระคุณของพระเจ้าของข้าพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าวันนี้ ถ้าเรามีโอกาสที่จะอ่าน แล้วเนี่ยเราคิดว่า หนึ่งชีวิตของเนหะมีย์ที่พระเจ้าสร้างมาเนี่ยสบายๆอ่ะอยู่เมืองสุสารับราชการเนี่ยกินนอนสบายๆ เหนื่อยทำไมอ่ะที่ต้องไป เยรูซาเล็ม เหนื่อยทำไมที่ต้องไปตากแดดต้องไปสร้างกำแพงเมืองใหม่ ถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันนี้นะก็อยู่ห้องแอร์สบายๆจะไปต่างจังหวัดทำไมหรือไปไอ้ที่กันดารไปทำไม แต่เนหะมีย์อธิษฐาน เขามีจิตวิญญาณที่ดีเขารักพระเจ้า แล้วก็รักคนอื่นก็คือเพื่อนบ้านของเขา และเขารู้ว่าในขณะที่เพื่อนบ้านเนี่ย ที่ยูดาห์เนี่ยกำแพงเมืองล่มอย่างเงี้ยแล้วควรต้องมีคนไปซ่อมสร้างแล้วใครจะไปล่ะ อธิษฐานแล้ววนไปเธอไปฉันไปเธอไปฉันไปเธอไปฉันไปเธอไปสิเธอไปเธอเหมาะกว่าฉันเหมาะกว่าพูดไปพูดมาอธิษฐานไปอธิษฐานมาว่าพระเจ้าบอกว่าเธอสิไปเนหะมีย์ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะบอกเดี๋ยวผมถวายทรัพย์ให้นะเธอไปเธอเก่งเธอไปเธอว่างเธอไปเนหะมีย์ไม่ใช่แค่ถวายทรัพย์ เขาถวายชีวิตของเขาเลยนะ หนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมา วันนี้ขอให้เราที่จะมีโอกาสที่จะทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่ามีคำใดและวลีใด ที่แตะใจเราบ้างใน เนหะมีย์บทที่1นี้พระเจ้ายืนยัน เมื่อพระเจ้าใช้เขานะเพราะฉะนั้น ให้เรามาดูว่าวันนี้เนหะมีย์มีจิตวิญญาณที่ดีอย่างไร เนหะมีย์แสวงหาพระทัยของพระเจ้าโดยการมี input ก็คือไปถามคนอื่นว่าเป็นยังไงบ้าง มี process ก็คือว่าเขาก็นั่งลง คิดอธิษฐานอนมัสการคิดอธิษฐานแล้วรู้ว่าอ๋อเขาต้องออกไปรับใช้พระเจ้า หนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างคุณมาตอนนี้ใช่ไหมครับทุกคนมีหนึ่งชีวิตผมก็มีหนึ่งชีวิตตอนนี้66แล้ว ก็เป็นหนึ่งชีวิต ไม่ใช่66แล้วก็บอกพอไม่ต้องทำอะไรแล้ว พระองค์เจ้าข้า ในช่วงสูงวัยนี้อภิชาติควรจะรับใช้พระเจ้าอะไรอะไรเป็นอีกชิ้นงานหนึ่งที่พระองค์ทรงให้อภิชาติทำในช่วงสักประมาณ66ถึง70 ถ้าพระองค์จะรับไปก่อนก็โอเคแต่พระองค์ไม่ได้รับเนี่ยผมควรจะทำรับใช้อะไรล่ะพระองค์เจ้าข้าหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมาต้องมีคุณค่า อนุชนอย่างพวกเราเนี่ยโอ้โห ยังมีบางคนอายุ15เองยังมีตั้งโอ้50ปี60ปีบางคนตอนนี้25โอ้โหยังมียาวถ้าคุณอายุ40ก็ยังยาวอยู่ หนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมาเนี่ยนะ เราควรจะรักพระเจ้าและควรจะ รักคนอื่น แล้วก็ควรจะถวายชีวิตของเรา ให้กับพระเจ้าพี่น้องครับ เนหะมีย์เป็นแบบอย่างของเรื่องนี้เป็นคู่ที่ pray and plan อธิษฐานแล้วก็วางแผนแล้วก็ทำตามสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงดลใจ วันนี้เนหะมีย์บทที่1ข้อ1ถึงบทที่2ข้อที่8หนุนใจอะไรเราบ้างว่าเรามีจิตวิญญาณที่ดีอย่างไรบ้างนะครับก็ขอให้เรามีโอกาสที่จะ ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราได้นั่งลง เมื่อเรามองไปในสังคมเรามองไปในหนังสือพิมพ์เราอ่านข่าวเราดูคริสตจักรเราดูหลายๆอย่างเมื่อเรามองออกไปเราถามเราหาข้อมูล เพื่อเราจะแสวงหาพระทัยพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าจะให้ข้าพระองค์ทำอะไรอ่ะหนึ่งชีวิตที่พระองค์ให้มาเนี่ย จะให้ข้าพระองค์ทำอะไรแม้แต่เรียนหนังสือนะ เราก็ต้องถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าจะให้เรียนอะไรดี สอบ entrance นะพระองค์เจ้าข้าจะให้สอบ entrance อะไรดี พระองค์เจ้าจะสมัครงานพระองค์เจ้าข้าจะให้สมัครงานที่ไหนดี พระองค์เจ้าข้า จะให้ทำอะไร ที่คริสตจักรพระองค์เจ้าข้าจะให้ข้าพระองค์รับใช้อะไรดี เรามีหนึ่งชีวิตเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นให้หนึ่งชีวิตนี้อยู่อย่างมีคุณค่า และหนึ่งชีวิตนี้ทำตามเวลาและทำตามพระทัยของพระองค์ อธิษฐานกับพระเจ้าเสมอ ใช้เวลากับพระเจ้านะครับ ให้เราสงบใจสักครู่หนึ่ง เนหะมีย์นั่งลง ร้องไห้ โศกเศร้า หลายวัน เนหะมีย์ เมื่อได้ยินข้อ4เมื่อได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ เนหะมีย์นั่งลงร้องไห้โศกเศร้าหลายวัน เมื่อเราอ่านหนังสือพิมพ์ เมื่อเราฟังข่าวในวิทยุหรือโทรทัศน์ เมื่อเราได้ยินข่าวในคริสตจักร เรานั่งลงร้องไห้โศกเศร้าหลายวันไหมเราตอบสนองต่อสิ่งที่เราได้ยินมาอย่างไรบ้าง เนหะมีย์ได้ยินว่ากำแพงเมืองล่ม เขานั่งลงร้องไห้โศกเศร้าหลายวัน และเขารู้พระทัยของพระเจ้า วันนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าเรามองไปในสังคม มองไปในหน้าหนังสือพิมพ์ มองไปในข่าวคริสตจักร ถามพระองค์ว่าจะให้เรารับใช้พระเจ้าอะไรบ้าง หนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมามีคุณค่ามาก ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคน ที่จะได้รับพระพรจากพระองค์ผ่านเนหะมีย์บทที่1ข้อ1ถึงบทที่2ข้อที่8ครับ
CGNTV.